นักเรียนคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของคำว่าประหยัดนะคะ ความประหยัดหมายถึงการรู้จักใช้เงินของตนเองอย่างไม่ฟุ่มเฟือย มีการวางแผนการใช้เงินด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับการใช้เงินของเรานะคะ ความประหยัดและการทำบัญชีเพื่อจะได้รู้ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ คนที่ประหยัดเนี่ยก็จะต้องสามารถควบคุมการใช้จ่ายของตนเอง ไม่ให้ใช้จ่ายมากจนเกินไป และหลักสำคัญนั้น เราก็ควรที่จะมีการเก็บออมเงิน เพื่อที่ในโอกาสวันข้างหน้านะคะเผื่อเรามีความจำเป็น เราจะได้นำเงินออมนี้มาใช้จ่ายอย่างสะดวกค่ะ เรามาเรียนรู้วิธีการประหยัดเงินของเรานะคะ ข้อที่ 1 เราต้องตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในแต่ละเดือนที่เรามีรายได้นะคะ เราก็ควรที่จะประหยัดในเรื่องของการแต่งกายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าหรือว่ากระเป๋านะคะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อทุกครั้งที่พบหรือไม่ ถูกใจอะไรก็จะซื้ออยู่ร่ำไปนะคะ ไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น เสื้อผ้าของเราก็ควรที่จะเป็นแบบที่เรียบง่าย ดูโก้เก๋ แต่ว่าราคาก็ไม่แพง เพราะว่าเสื้อผ้าเหล่านี้นะคะ สามารถใช้ได้ เป็นเวลานานๆ และเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแบบ ไม่ต้องไปตามแฟชั่นเสมอไปนะคะ แต่งตัวเรียบง่าย ดูดี ก็มีความเหมาะสมค่ะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ วิธีที่2นะคะ เราควรที่จะปิดน้ำปิดไฟเมื่อเลิกใช้นะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะคะ เมื่อเลิกใช้แล้วต้องถอดปลั๊กให้เรียบร้อย เพราะว่าการที่เราไม่ถอดปลั๊กเนี่ยนะคะ กระแสไฟก็ยังคงเดินอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราจ่ายค่าไฟมากนะคะ แล้วก็เด็กๆต้องสังเกตนะคะ ก๊อกน้ำที่บ้านของเรา เมื่อเราใช้น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องปิดน้ำทุกครั้ง หรือว่าเมื่อน้ำเต็มภาชนะนั้น เราก็ควรปิด ให้เรียบร้อย ปิดให้สนิทนะคะ แล้วก็ ต้องสังเกตดูนะคะ ก๊อกน้ำที่บ้านเนี่ยเมื่อใช้ไปแล้วอาจจะเกิดการชำรุดนะคะ น้ำอาจจะมีการหยดและไหลนะคะ เราต้องตรวจสอบค่ะ เพราะว่าน้ำที่หยดหรือไหลน้อยๆเนี่ย ก็ทำให้มิเตอร์น้ำของเราเนี่ยเดินไปเรื่อยๆ ตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขของมิเตอร์น้ำมากเนี่ย คุณแม่เราก็ต้องจ่ายค่าน้ำมาก เพราะฉะนั้นปิดน้ำ ปิดไฟเมื่อเลิกใช้นะคะ วิธีที่3นะคะ ควรจดบันทึกรายการสิ่งของที่เราจะซื้อ เช่น เมื่อเราจะไปตลาด หรือเมื่อเราจะไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าร้านค้าต่างๆ เราควรจะจดว่าสิ่งของใดที่หมดตู้เย็น หรือว่าสิ่งของเครื่องใช้ที่บ้านของเราเนี่ย สิ่งไหนหมดไปแล้ว เวลาที่เราจะไปซื้อเราก็จดรายการต่างๆเหล่านั้นไว้นะคะ เมื่อไปถึงร้านค้าหรือห้างสรรพสินค้า เราก็ควรที่จะซื้อสิ่งของตามรายการที่เราจดนะคะ เราก็ควรระมัดระวังในการซื้อ ไม่ซื้อของที่นอกเหนือจากรายการนะคะ เพราะว่าสิ่งของเหล่านั้นน่ะมันอาจจะเป็นของฟุ่มเฟือย และเวลาที่เราซื้อมานะคะ มันไม่จำเป็นต้องใช้ เราก็จะเสียเงินมากไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ วิธีการประหยัดข้อที่ 4 นะคะ ควรนำอาหารกลางวันไปทานที่ทำงาน หรือในบางโรงเรียนที่เขาไม่ได้จัดอาหารกลางวันให้นะคะ ก็ต้องนำเงินไปซื้ออาหาร แต่ว่าเราก็อาจจะนำมื้อกลางวันไปทานที่ทำงาน หรือว่าบางโรงเรียนที่ไม่ได้จัดอาหารกลางวัน คุณแม่ก็ควรที่จะเตรียมอาหารให้ลูกๆไปทานมื้อกลางวันนะคะ ข้อดีของการนำอาหารไปทานกลางวันเนี่ย เราก็จะได้ปริมาณอาหารที่มากเพียงพออิ่มตามความต้องการนะคะ และอาหารที่เราเตรียมไปนั้นก็เป็นอาหารที่สดสะอาด มีรสชาติที่เราพึงพอใจตรงนี้ก็เป็นวิธีการประหยัดอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ข้อ 5 ในบางโอกาสเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษนะคะ อย่างเช่นไปท่องเที่ยวนะไปพักผ่อนนะคะ นั้นเราก็สามารถกำหนดโปรแกรมเลือกดูนะคะว่าโปรแกรมที่เราจะไปท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะมีกลุ่มทัวร์เขาจัดไว้ เราสามารถนะคะเลือกรายการ แล้วก็ดูราคาที่เหมาะสมไม่แพงเกินไปนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถไปพักผ่อนด้วยงบประมาณที่เหมาะสมกับเงินที่เรามีอยู่นะคะ หรือว่าในบางโอกาสนะคะ ครอบครัวของเราไปรับประทานอาหารนอกบ้านนะคะ วิธีที่ฉลาดในการที่ไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ เราก็ควรที่จะเลือกดูนะคะว่าเขาจัดโปรโมชั่นพิเศษอะไร อย่างบางครั้งเด็กๆเคยได้ยินใช่ไหมคะ เราอาจจะสั่งพิซซ่าทานนะคะ บ่อยครั้งที่เมนูพิซซ่าเนี่ยเขาก็จะจัดเมนูพิเศษ อย่างเช่นว่าซื้อ1แถม1ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ประหยัดนะจ่าย1ชิ้นแต่รอบพิเศษเนี่ยเขามีแถมให้เราด้วย หรือว่ารายการอาหารของบางวันเนี่ยเขาก็จะลดพิเศษ เช่นวันพุธประหยัด 50% ตรงนี้ถ้าเราเลือกเมนูพิเศษในวันพุธเนี่ยก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้ หรือบางร้านอาจจะโปรโมทพิเศษนะคะ มา4จ่าย3เด็กๆทราบความหมายของคำว่ามา4จ่าย3ไหมคะนะคะมา4จ่าย3ก็หมายถึงว่าเรามาทานอาหาร4คน แต่ว่าร้านนี้เขาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จ่ายเงินเพียง3คนเท่านั้นนะคะ เพราะนั้นก็อีก1คนก็ทานฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นแบบนี้ก็จะมีให้เห็นอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกนะคะเป็นค่าใช้จ่ายพิเศษตรงนี้ครอบครัวของเราก็ประหยัดได้1คนนะคะ ก็นับว่าถูกลงอีกค่ะนะคะ การประหยัดข้อที่6นะคะ ควรที่จะแยกขยะก่อนทิ้งนะคะ เพราะว่าขยะที่เราจะนำไปทิ้งเนี่ย ถ้าเป็นกระดาษกล่องวัสดุต่างๆนะคะ ที่เป็นหมวดหมู่ของกระดาษเนี่ย ถ้าเราแยกจากขยะเปียกนะคะ กระดาษเหล่านี้สามารถนำไปขายได้ หรือว่าขวดน้ำกระป๋องต่างๆเนี่ย เมื่อเราแยกแล้วสามารถเก็บรวบรวมแล้วนำไปขายเป็นมูลค่าเพิ่มให้กับครอบครัวของเราได้นะคะ วิธีการประหยัดในข้อที่7นะคะ ซ่อมแซมสิ่งของแล้วนำกลับมาใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเสื้อผ้าต่างๆ ถ้ามีการชำรุดนะคะ เราอย่าเพิ่งรีบไปทิ้งนะคะ ให้ตรวจสอบดูว่ามันสามารถจะซ่อมนะคะ แล้วนำกลับมาเล่นใหม่ เสื้อผ้าเย็บซ่อมแซมที่ชำรุดนะคะ แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ อาจจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ถ้าเราซ่อมเองไม่ได้ เราก็ส่งร้านซ่อมนะ นาฬิกาโทรศัพท์แบบนี้ บางครั้งมันเกิดขัดข้อง เราไปให้ช่างเขาซ่อม แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ โดยไม่ต้องไปซื้อของใหม่ให้เปลืองเงินนะคะ ก็เป็นวิธีประหยัดอีกแบบหนึ่งค่ะ การประหยัดเงินในข้อที่8นะคะ เราก็สามารถทำงานเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ คุณแม่อาจจะมีฝีมือในการทำอาหาร อาจจะทำขนมนะคะ ไปขายเพิ่มรายได้ หรือว่าคุณย่าคุณยายมีฝีมือในการทำกับข้าว ก็อาจจะทำน้ำพริกหรือถนอมอาหารต่างๆ แล้วนำไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ อย่างในรูปภาพนี้นะคะ เราก็สามารถประหยัดเงินโดยการใช้พื้นที่ว่างๆรอบบริเวณบ้านของเรา ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองนะคะ ตรงนี้เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วยังได้ผักสดสะอาดนะคะ อยากที่จะรับประทานอะไร เราก็ปลูกผักเหล่านั้นนะคะ จะได้รับประทานผักสดสะอาด ปราศจากสารเคมีนะคะ นั้นร่างกายของเราเมื่อได้รับประทานผักสดสะอาดที่เราปลูกเองนะคะ สุขภาพของคนในครอบครัวก็จะแข็งแรง แล้วก็ประหยัดเงินด้วยค่ะ
การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องหนูดี ตอนอ้อมเงินอย่างฉลาด แท็บเล็ตเพื่อการศึกษาสำหรับน้องๆ หนูๆ ตัวใหม่ล่าสุด มีแอปพลิเคชันสำหรับการศึกษามากมาย ให้น้องๆ ได้เรียนรู้กัน แม่คะ หนูดีอยากได้แท็บเล็ตนะคะ แม่ช่วยซื้อให้หนูดีได้ไหมคะ ไหนลองบอกเหตุผลที่แม่ต้องซื้อให้ฟังหน่อยสิ ว่าหนูดีจะเอาไปทำอะไร หนูดีอยากได้แท็บเล็ตไว้ใช้เวลาเรียน และเล่นเกมบ้างนิดหน่อยอะค่ะ ก็สนุกดีนะคะคุณแม่ อีกอย่างแท็บเล็ตยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ไว้ศึกษาเวลาว่างด้วยค่ะคุณแม่ เช่น แอปพลิเคชันฝึกภาษาอังกฤษ แอปพลิเคชันคณิตฝึกสมอง แล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ ถ้าซื้อไว้สำหรับการเรียนก็ดีนะลูก ถ้าหนูดีอยากได้จริงๆ ก็ลองออมเงินไว้ซื้อของที่เราอยากได้ดูสิ ออมเงิน ออมเงินคืออะไร เป็นยังไงเหรอคะ หนูดีไม่เข้าใจ เงินออมคือส่วนรายได้ที่เหลืออยู่ หรือที่เราเก็บเอาไว้ไม่นำออกมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเก็บไว้ซื้อของที่เราอยากได้ หรือใช้ในเวลาเจ็บป่วย วิธีเก็บเงินง่ายๆเลยสำหรับหนูดีก็คือ เอาเงินที่แม่ให้ไปโรงเรียนมาหักออกเพื่อเป็นเงินออม เช่น แม่ให้หนูดีวันละ 100 บาท หนูดีก็หักไว้ก่อนสัก 20 บาท แล้วจึงนำเงินที่เหลือไปใช้จ่ายที่โรงเรียน ถ้าหนูดีปกติทานข้าวเที่ยงจานละ 30 บาท ขนม 20 บาท น้ำ 10 บาท หนูดีก็ยังเหลืออีก 20 บาท เอาไว้ใช้จ่ายอื่นๆ แต่ถ้าหนูดีอยากมีตังค์เก็บเพิ่มจาก 20 บาทที่หักไว้ หนูดีก็ลดค่าขนม และค่าใช้จ่ายอื่นๆลง เพื่อนำมาหยอดกระปุกเพิ่ม หนูดีก็จะมีเงินเก็บวันหนึ่ง 20 ถึง 60 บาท ทำแบบนี้ทุกวัน หนูดีก็จะมีเงินออมเพื่อนำไปใช้ซื้อของที่เราอยากได้ยังไงล่ะลูก แต่ที่สำคัญ เราจะต้องมีวินัยในตนเองด้วยนะจ๊ะ
พี่หนูดีทำอะไรอยู่เหรอคะ
พี่กำลังนับเงินในกระปุกออมสินน่ะ
พี่หนูดีมีเงินเยอะจังเลย เอามาจากไหนเหรอคะ
ไม่ได้เอามาจากไหนหรอก พี่ก็เก็บจากเงินค่าขนมที่แม่ให้ไงล่ะ พี่เก็บทุกวัน ก็เลยมีเงินในกระปุกมากขึ้นทุกวันไง
พี่เก็บเงินจากค่าขนมเหรอ ทำไมเก็บได้เยอะจัง เงินเยอะแบบนี้ หนูนาขอเอาไปซื้อขนมได้หรือเปล่า
ไม่ได้หรอกจ้า เพราะพี่จะเก็บเงินนี้ไว้ซื้อแท็บเล็ตน่ะ ถ้าหนูนาอยากได้ ก็ต้องเก็บแบบพี่นะ จะได้เอาไว้ซื้อของที่หนูนาอยากได้ ไม่ใช่แค่ขนม
งั้นหนูนาอยากเก็บบ้างจัง จะได้เอาไว้ซื้อตุ๊กตาหมีที่หนูนาอยากได้
ถ้าหนูนาอยากลองเก็บเงินก็ไม่ยากเลยจำที่แม่สอนได้หรือเปล่าวันนั้นน่ะ
หนูนาลองมาคิดดูแล้ว หนูนาจะเหลือเงินหยอดกระปุกวันละ50 บาทเลยนะแบบนี้ถ้าเราหยอด30 วันวันละ50 บาท โอ้โห หนูนามีเงินเก็บตั้ง 1,500 บาทเลยแน่ว้าวว้าว
อะเดี๋ยวก่อนหนูนา การหยอดกระปุกไม่จำเป็นต้องหยอดเท่ากันทุกวันก็ได้นะ ต้องดูด้วยว่าถ้าบางวันเราจำเป็นต้องใช้จ่ายอย่างอื่น เช่น ต้องซื้อยางลบ ดินสอ หรือบางวันเราอยากกินขนมเยอะๆ เราก็อาจจะเหลือเงินหยอดกระปุกน้อยหน่อยไงล่ะ หนูนา
อ๋อ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเหลือเงินจากการใช้จ่ายที่จำเป็นต่างๆ เท่าไหร่ใช่ไหมคะพี่หนูดี
เก่งมากๆจ้ะ แล้ววันเนี้ยหนูนาเหลือเงินกลับจากโรงเรียนหรือเปล่าล่ะ
เหลือสิคะ หนูนาสักอย่าง
ไหน เอามาดูซิว่าเหลือเท่าไหร่
เฮ้ย5 บาทค่ะ โหยพี่หนูดี อย่าหัวเราะกันสิคอยดูนะ หนูนาจะใช้วิธีของพี่หนูดีเก็บได้เยอะๆเลย ว้าว วันนี้แม่ให้เงินกินขนม50 บาท แต่เราซื้อขนมไปแค่10 บาท เหลือตั้ง40 บาทแน่ เอาไปหยอดกระปุกให้หมดเลยดีกว่า จะได้มีเงินเก็บเยอะๆ ลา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 
น้องๆหนูๆอย่าลืมเอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะจ๊ะ การที่เรารู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัด คิดก่อนซื้อ เก็บออมถนอมใช้ทรัพย์สินสิ่งของอย่างคุ้มค่า ไม่ฟุ่มเฟือย ก็จะทำให้เรามีเงินออม ไว้ใช้ในยามจำเป็น หรือไว้ซื้อของที่เราอยากได้จริงๆ อย่างที่หนูดีไงล่ะ
จากความรู้ในหัวข้อเรื่องการประหยัด และการ์ตูนที่ครูหยิบยกตัวอย่างมาให้เด็กๆนะคะ ตรงนี้เด็กๆก็สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็ถ้าเรารู้จักประหยัดแล้วก็ใช้เงินอย่างคุ้มค่า เราก็จะมีเงินเก็บออมไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งหน้า สวัสดีค่ะ